ก็ อัปเดตข่าวกันนิดนึงนะ สำหรับเพื่อนๆ ก็คือตอนนี้หนึ่งอ่ะออกจากโรงพยาบาลแล้ว เออไม่ว่าจะเป็นเอ่อที่เพื่อนๆสับสนอยู่ว่าตอนนี้หนึ่งอ่ะอยู่โรงพยาบาลไหนกันแน่ ก็ตอนนี้หนึ่งออกมาจากทุก โรงพยาบาลคือพูดง่ายๆว่าหนึ่งไม่ได้นอนที่โรงพยาบาลไหนเลย นะคะ แล้วก็เอ่อ จะมีเพื่อนๆถามค่อนข้างเยอะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือดีขึ้น เออดูจากสีหน้าการแล้วก็ดูอ้วนขึ้นด้วย จริงๆแล้วคือ ก็ไม่ได้แบบอยากจะดังหรือแบบอะไรทำไมต้องมีคงมีคลิปจุปาถะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่หรอกแต่ก็ เออเห็นเพื่อนถามเยอะแล้วก็ เออเพื่อนบางคนก็เข้ามาถามใน Facebook อย่างเงี้ยคือตอนนี้หนึ่งอ่ะบางทีก็คือ sign out Facebook ออกจาก บี บี เอ่อแล้วก็บางทีก็คือไม่ค่อยได้เล่น บ้าง อืมจากที่ตอนแรกจากที่ตอนแรกคือแบบ รับโทรศัพท์ไม่ได้เลยตอนนี้ก็คือดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลย ก็หวังว่าในอนาคตเร็วๆนี้หนึ่งจะดีขึ้นดีขึ้นไปอีก ตอนนี้ก็ เดินได้ไกลขึ้นจากตอนแรกเดินไม่ได้เลยเพื่อนๆอาจจะงงว่าสรุปแล้วหนึ่งมันแม่งเป็นโรคอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยก็หนึ่งเป็นโรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังค่ะหรือ fibromyalgia สามารถ search ได้ทางอินเทอร์เน็ต ก็ ตอนแรกก็เอ่อมีการวินิจฉัยเยอะแยะเป็นเมียวอยู่อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งซึ่งหนึ่งก็ไม่ค่อยสามารถทราบได้เรื่องศัพท์ทางการแพทย์นะเออยังไงหนึ่งก็ฝาก ฝากไว้ว่าขอบขอบใจ แล้วก็ เพื่อน บางคนอย่างเช่นพีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆถ้าไม่ได้แก คือค่ารักษาพยาบาลมันสูงเว้ย เออคือแบบ เออแม่งซึ้งใจว่ะ ฉันมีเพื่อนดีว่ะ มีเพื่อนดีมากๆเลย ขอบใจมากนะ อือฮึแล้วก็เดี๋ยวหนึ่งจะคงจะทำเป็นคลิปวิดีโอซึ่งเรียกว่า เอ่อบอกกับพี่ปุ้ยที่ Twitter ไว้ว่าเป็นคลิปวิดีโอ Edudrama ย่อมาจาก Education บวก Drama จะเป็นพูดพูดเกี่ยวกับเรื่องของโรคของหนึ่งเนี่ยแหละไอ้โรคกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังเนี่ยก็คือแต่ก่อนอื่นหนึ่งบอกไว้ก่อนว่าหนึ่งไม่ได้เป็นโรคเดียวกับคุณโอภัชรานะคะก็คือหนึ่งคุณโอภัชราจะเป็นโรคเอ่อ ที่ทาง รู้สึกทางคุณหมอจะเรียกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ของหนึ่งจะเป็นกล้ามเนื้อเกร็งตัวทั้งตัว อ่าฮะไม่ใช่แค่เฉพาะส่วน แล้วก็จะมีปัญหาหลายอย่างทางด้านจิตเวชทางด้าน เอ่อ สมองโรคประสาทอะไรหลายสิ่งอย่างมากยังไง เดี๋ยวหนึ่งจะอธิบาย เป็นเรื่องราวยาวมากให้เพื่อนๆที่ เอ่อ ดูอยู่ ได้ดูแน่นอน เออ จริงๆที่ทำเนี่ยแม่งก็เออมันก็ตลกดีนะที่แบบวิวหนึ่งมีอยู่แค่สามสิบ เก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ว่า เออ มีแค่นี้มันก็โอเคปะคือ ไม่จำเป็นต้องแบบ มากมายแต่เราก็ เลิฟ <laughs> ตอนนี้ดูเหมือนปกติดีแต่เวลาเจ็บอะแม่งอยากพูดคำเดียวว่า เจ็บสุดๆแม่เป็นเองอะไม่รู้เลยจริงๆขอบคุณนะคะ ตอนนี้อยู่ทุกโรงพยาบาลเลย แต่ไม่นอนโรงพยาบาลไหนเลยไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ยังไงก็ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจบริจาคก็ได้ที่ข้างล่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ โอเคโอเคแล้ว ยังไงโทรมาได้ส่ง message มาได้แต่ว่าถ้าส่ง message ทาง Facebook ถ้าหนึ่งไม่ตอบเนี่ยก็อย่างนั้นกันนะ